วันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์พี่เอ็มกันค่ะทุกคน
สามมีสีเขียวด้วยอ่ะ
เออ
เรื่องของเรื่องนะคะก็คือพี่เอ็มเดินผ่านช็อป
ทำไมอ่ะ
สวยยิ่งเป่งเลยแต่ว่า
iPhone ค่ะทุกคน และก็คือเห็น iPhone นะคะ
อืม
แล้วก็แบบว่าสงสัยจะถูกชะตานะคะ
ใช่สวยดี
แต่ต้องขอบอกคนเลยนะคะว่าพี่เอ็มเนี่ยใช้โทรศัพท์เก่ามานานมากทุกคน คือถ้าพี่ไม่ซื้อให้เนี่ยก็คือจะไม่เปลี่ยนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยว่า เออ เอาวะไหนๆก็ไหนๆ ก็เลยหลอกล่อให้ไปกินเอ็ม
เธอเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เค โอเคค่ะ เราก็หลอกล่อสำเร็จนะคะ แล้วพี่ก็เดินออกมาข้างนอกนะคะ ก็ถ่ายออกมา ก็แบบสงสัยกันว่าเฮ้ยถ่ายทำไมนะคะ แต่ว่าก็เราก็รีบไปเลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์พี่เอ็มกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อ iPhone สิบสาม Pro Max ให้พี่เอ็มกันจ้า
อันนี้ก็คือถ่าย ในระหว่างที่เข้ามาซื้อในช็อปนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มด้วยนะคะ
Pro Max นะคะ ความจุที่ห้าร้อยสิบสองกิกนะ
ตอนนี้ได้เครื่องแล้วทุกคนตอนนี้นะคะพนักงานก็เรียกให้มาเช็คเครื่องนะคะ
สีเขียวนะคะ
บอกว่าถูกต้องตรงตามสเปคที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ จากนั้นเขาก็จะเริ่มทำการแกะกล่องเลยทุกคน อุ้ยเห็นครั้งแรกก็คือแบบว่าสวยเหมือนกันนะ
โอ้สวยมาก
เออเอาจริงๆก็อยากได้นะทุกคน
เดี๋ยวลูกค้าตรวจเช็คสภาพตัวเครื่องภายนอกนะคะ อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะ
อุ้ยสวยสวยสวยจริง ก็คือคิดว่าถ้าเกิดว่าพี่ไม่ซื้อให้เนี่ย ก็คือไม่มีทางที่จะมาซื้อเองแน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่เอ็มเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยซื้อของอะไรมากมายนะคะ ถ้าพี่ไม่ซื้อให้ก็คือจะไม่ซื้ออะไรเลยนะคะ ก็เลยว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคน พี่เอ็มทำงานมันเหนื่อยใช่ไหม พี่ก็แบบเอออยากให้เขาได้ใช้ของดีๆอะไรดีๆบ้างเนาะ ก็เลยถามเลยนะคะ ว่ามีเครื่องสีเขียวหรือเปล่านะคะ พนักงานก็บอกว่า
คอยไปตั้งค่าอย่างอื่นได้ค่ะ
พี่คะมีอยู่หนึ่งเครื่องพอดีเลยค่ะ โอ้โหนะคะ พี่ก็เลยแบบว่าโอเคค่ะเอาเลยนะคะจากนั้นก็นี่เลยค่ะ
เสียงแล้วก็สั่นนะ
แล้วก็ test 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 ของ test เสียงอะไรกันนะคะ แล้วคือแบบว่าต้องทำเวลามากเลยทุกคน เพราะว่าพี่ไปไหนเดี๋ยวพี่เอ็มก็จะต้องสงสัยใช่ปะ
อ่าเดี๋ยวลูกค้าลองแตะที่ตัวเครื่องเลยค่ะว่าสั่นปกติไหมแตะด้านล่างเลย
นี่เลยทุกคนเราก็รีบแบบว่า test เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวหนูไปจัดการเองนะคะ เขาก็จะ
อ่ะโอเค
test แบบของค่าเบื้องต้นให้ก่อนนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเขาก็เก็บลงกล่องค่ะสวยมากเลยทุกคน
ประกันรวมกรณีอุบัติเหตุทุกกรณีนะคะ
ค่ะ
พี่เอ็มก็ทำงานมาเหนื่อยนะทุกคนเราก็ต้องแบบหาอะไรไปแบบให้เขาได้มีแรงทำงานต่อไปมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วทุกคนไปเลยเข้าไปเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เธอมาช้าจังอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำมาไง
โอ้โหโคตรนานเขากินกันจนจะหมดแล้วเนี่ย
อืม
ฮ่ามีบ่นด้วยนะคะ
เออ อ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้
เฮ้ยแอบยิ้มด้วยอ่ะ
ซื้อให้
โอ้ซื้อทำไม
เฮ้ยก็โทรศัพท์เธอใช้มาตั้งนานแล้วไม่ซื้อให้ก็คือไม่ยอมเปลี่ยนสักทีเอาไปเลย
โอ้กี่บาทเนี่ย
ห้าหมื่นกว่าบาท
โอ้
<laughs> เออ
โคตรแพง
เอ้ยก็ซื้อให้เอาไปเถอะ
โอ้โหตายแพงเกิน
คือจะบอกเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของพี่เหมือนกันนะทุกคนที่ซื้อโทรศัพท์ราคาครึ่ง
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
สีอะไรนี่
แสนเนี่ย
สีเขียวดิ
แต่เพื่อคนที่เรารักนะคะยอมจ้า
สีเขียวเหนียวซับอ่ะ
เย้
แล้วเธอรู้ไหมอ๋อเหลือแค่เครื่องเดียวด้วยนะ
มาถึงก็บ่นกับพี่เอ็มเลยนะคะ เห็นพี่เอ็มดีใจพี่ก็มีความสุขแล้วทุกคนไปเลยนะคะ
เออมีเครื่องเดียวอ่ะ
บ๊ายบาย